ขั้นตอนการค้ายา หนึ่ง สะสม สอง รวบรวม สาม เก็บเข้าคลัง สี่ ส่งออก
ครั้งนี้สีตาหงกล้าจะเผยตัว ฉันคิดว่าเขาคงทำไปเพราะอยากได้ของไวๆ
การกระทำแบบซ่อนเร้น นี่หมายความว่าอะไร เขาอยากได้ของในปริมาณเยอะ แต่ของมาไม่ทันเวลาเลยต้องไปหาคนที่มีของอยู่ในมือ ข่าวร้ายมาแล้ว เราต้องรีบหาคนจัดหาของ
หัวหน้าคะ นี่คือสิ่งที่โดรนลาดตระเวนเจอค่ะ
ลูกพี่ ลูกพี่ครับ
อาจารย์เราทิ้งโดรนไปเลยไม่ได้เหรอ
ไม่งั้นเหล่าปาจะรู้ตัวแล้วหนีออกไป เราต้องทำให้ผู้นั้นตายใจไปเอาโดรนคืนมา
เหล่าป้าออกมาแล้ว
รู้แล้ว
หยุด อย่าขยับ พวกอะไร ใครส่งพวกแกมา
พี่ชายอย่าอย่าผมขอโทษผมมาที่นี่เป็นครั้งแรก
ไม่เห็นป้ายหรือไงฮะ ฉันถามว่ามาทำอะไร
พี่ชายโดรนของเราอยู่แถวนี้ดูสิมันอยู่ข้างหน้านั่นน่ะ
ไว้พ่นยาฆ่าแมลงครับ
ใช่ใช่ใช่นี่ครับสูบบุหรี่ก่อนเออฮะ
พี่ พวกแกมาสืบอะไรกันแน่ อุ้ย
พี่ชายอย่าฟังที่เขาพูดมาสืบอะไรกันเราจะมาสืบอะไรได้งานอดิเรกของพวกเราก็คือดื่มชาพี่ชายเรามาพ่นยาฆ่าแมลงถ้าพี่ชายอยากพ่นป่านี้เราลดให้พิเศษเลยพูดจริงๆนะเราไม่ได้ตั้งใจมาที่นี่ถ้าเอาโดรนกลับไปไม่ได้เท่าแก่ต้องให้เราจ่ายเงินชดเชยเราแค่มาทำงานโดรนมันตั้งหลายหมื่นเราไม่มีเงินจ่ายหรอกพี่ชายช่วย
เฮ้ยพอแล้วพอแล้ว ฉันเชื่อพวกนาย เอาของคืนให้พวกเขาไป
ขอบคุณครับพี่ชายขอบคุณพี่ชายไม่งั้นเราต้องจ่ายค่าโดรนแพงมากเราไม่มีเงินขนาดนั้นขอบคุณจริงๆเราจะไปเลยนะ
ก็เอา
เอ๊ะ รูใหญ่มากเลยดูสิ
รั่วหมดแล้ว
โอ้ยพี่ชายเล่นยิงปืนกันเหรอ
พูดเพ้อเจ้ออะไร ได้ของแล้วก็ไสหัวไป
โอเคครับไปไปไป ขอบคุณมากนะครับพี่ชายเออ นี่นามบัตรผมครับถ้าอยากพ่นยาก็ติดต่อได้
เลิกพลาดสักทีไปเถอะไป
เออเออขอโทษทีครับโทรหาผมนะจะให้ราคาถูกๆเลยอย่าลืมล่ะไปแล้วนะพี่ชาย
ไปเลย
เดินไปอย่าหันกลับไปมองอย่าทำตัวมีพิรุธพ่อค้ายาพวกนี้ไม่ธรรมดา สุยตาหงก่อนจะมาฮ่องกงมาจากภูมิลำเนาเดียวกับจินเซิ่งเจียที่เป็นคนผิงตงปีนี้อายุสามสิบ เคยเข้าร่วมหน่วยรบพิเศษฝีมือยิงปืนแม่นยำและโหดเหี้ยมมาก
จินเจียอินไม่มีประวัติเธอช่วยสีตาหงจัดการความสัมพันธ์ต่างๆ
ตามฐานข้อมูลตำรวจสิงเทียฉายาเฉจือเป็นคนพื้นที่เคยชกมวยเถื่อนในฮ่องกงฝีมือสุดยอด
พี่คอน
แหมนายมองออกหมดเลยเหรอ
พี่คอนเป็นไงบ้างดีมากพี่คอน
จะอุ้ยโอ้ยโอ้โห โอ้ย
ดีมากดีมากแข็งแรงดีนะ
รันรัน
ก็ดีแล้ว
เฉินหาวเฟิง
เทพทวารบาลมาแล้ว
เฮ้ยเทพทวารบาลผมเทพทอ
เทพทวารบาลกับเทพทอก็เหมือนกันแหละ
หัวหน้าผมมารายงานตัว
ให้นายพักผ่อนสองสามวันไม่ใช่เหรอทำไมกลับมาล่ะ
ถ้าผมหายดีแล้วก็ต้องกลับทีมนะครับใช่ไหมครับ
ดีแล้วแน่นะ
ดีแล้วจริง
ๆได้นั่งเถอะ
มาครับอ่ะทุกคนนั่ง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 ลงเลยนะประชุมต่อประชุมต่อ
คุณค้อนกลับมาพอดี กลับมาถูกเวลาแล้ว ปฏิบัติการสไนเปอร์ได้มาถึงเวลาสำคัญแล้วขั้นตอนต่อไปเราต้องตรวจสอบทั้งเมืองอันดับแรกต้องไหวย่าให้งูตื่นเป้าหมายก็คือทำให้พวกเขาอยู่ไม่สุข ตำรวจ
ตำรวจขอดูบัตรด้วย
ต่อมาเราต้องฝึกหนักขึ้นพัฒนากำลังการต่อสู้ ในเวลาเดียวกันก็ประกาศการปราบปรามยาเสพติดครั้งใหญ่ เพื่อให้ผู้คนที่อยากแจ้งเบาะแสเข้ามา เปิดฉากสงครามปราบยาเสพติด อย่าเพิ่งแต่เหล่าปาเราต้องหารังโจรของไทจือให้เจอและดูว่าสวีตาหงจะทำอะไรต่อไป ร้านคาราโอเกะ หมายเหตุสำคัญ กำจัดความชั่วร้ายให้หมดสิ้น เมายาและขับรถชนคนไม่ใช่แค่เสพยาแต่ยังขายยาเสพติดหัวหน้าแกเป็นใคร
หัวหน้าผม คือไทจือ
ใคร
เฉินหาเฟิง
ไม่ต้องห่วง โรงแรมนี้ปลอดภัยมาก
ถ้าผมยังอยู่ต่ออีกแป๊บหวังซินก็คงตามถึงที่แล้ว
วันหน้าก็เอาคนมาเยอะๆลูกน้องใช้ให้หมดหมดไปก็ได้ไม่ต้องเสียดายนักหรอก นะ ตาหง ฉันไปกับคุณดีกว่า
ผมจะไปหาใช่เทียนเลอร์
คุณบ้าเหรอ ใช่เทียนเลอร์ชิงตลาดที่ออสเตรเลียกับท่านจินลูกชายสองคนก็ถูกท่านจินฆ่า
แต่ในมือเขามียา ผมกับเทียจือจะไปตรวจสอบก่อน บอกท่านจินว่าแผนการจีจีทุกอย่างเป็นปกติ ไปเถอะ
เจียอินสถานการณ์เป็นไงบ้าง
พ่อคะสุยตาหงจะไปเอายาที่ใช่เทียนเลอร์
<laughs>
แต่ใช่เทียนเลอร์จะมาค้าขายกับสุยตาหงได้ยังไง
หนูอย่าไปสนใจเขา ตุ๊กแกตัวนั้นล่ะ
ตุ๊กแกกันภัย หนูจะระวังค่ะ
จำไว้นะลูกถ้าถึงเวลาที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ต้องเรียนรู้ที่จะสละสิ่งหนึ่งเพื่อให้รอดเข้าใจไหม
หนูเข้าใจค่ะ
คุณเป็นใครอ่ะทำไมไม่ใช่คุณหมอเจ้าล่ะ
ผมเป็นลูกคนโตของหมอเจ้าคุณพ่อป่วยมาไม่สะดวกก็เลยให้ผมมาดู
อ๋อ เอ๊ะคันคันเออเอออันนั้นอะไรพวกคุณมียาไหมฮะยาแก้อักเสบน่ะผมคันตรงนี้
มี จะไม่มีได้ไง
นี่ครับพี่ชายลองอันนี้ใช้ดีมากถ้าไม่ดีมาหาผมได้เลย
นายคุณคงจะเจ็บแย่แล้ว
อืมเข้าไปเถอะ
หยุดถูหน้าหยุดเลย
ชี่ โอ้ย พวกนายเป็นใคร
พี่ไทจือ
พี่ไทจือ <laughs> พ่อผมหมอเจ้าเขาป่วยอยู่เลยให้ผมมาดูคุณผมว่าอาการแบบนี้ควรไปโรงพยาบาล
พ่อแกสิฉันว่าพวกนายเป็นตำรวจมากกว่าไปเลยกวนเอาไอ้หมอเจ้าที่มาคราวที่แล้วมาสิถ้ามันไม่มาก็เอาระเบิดไปยัดตูดมัน
ได้ครับ
เอ๊ะ พี่ไทจือก็คือพี่ไทจือ ผมไม่ใช่ลูกชายของหมอเจ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไรทำไร
นี่นายจะทำอะไรอ่ะเฮ้ย
เห็น
คุณไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วง
เออจะ
อ่ะเฮ้ยระเบิดดิ
จะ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 
ตำรวจรักษาความปลอดภัย กำจัดความชั่วร้ายให้หมดสิ้น หมดแล้ว เถ้าแก่ผมสั่งมาดูว่าทำยาเป็นยังไงบ้าง
เก็บไปเถอะ เฮ้ย อะไรกันล่ะเนี่ยรังแกกันเกินไปแล้วสั่งคนมาคุมงานทำนิ้วของผมขาดด้วยอ่ะแถมพกระเบิดมาอีกอ่ะเอ้ยอย่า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 เฮ้ย
พี่หงก็ลำบากเท่าแก่ก็เร่งรัดมาแล้ว
ใจเย็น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  ใจเย็นใจเย็น
อืมอืม
ใจเย็นใจเย็นโอ้ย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 
เอาล่ะพี่ไทจือ วางปืนไว้ตรงนี้พาเราไปดูของหน่อย
อะไรเนี่ยเข็มชะมัด
ให้ดูแป๊บเดียวนะ
ไปเถอะ
รังแกกันเกินไปแล้วเฮ้ย เฮ้ยเข้าไปได้แค่คนเดียวนายรออยู่ข้างนอก ไป
ตำรวจรักษาความปลอดภัยเขตชายแดน
ระวังหน่อยนะ
เจอโรงงานผลิตยาแล้ว สินค้านายอยู่ตรงนี้ ถึงว่าพวกเราหาไม่เจอ
เฮ้อ ยี่สิบวันหนึ่งร้อยกิโลกลับไปบอกไอ้หมาบ้าของท่านจินตัวนั้นด้วยนะเตรียมเงินให้พร้อมเงินมาของไป
ลงมือได้ ถ้าทางนายดูใช้ได้ฮะคึกคักกันขนาดนี้ยังกลัวส่งของไม่ได้อีกเหรอ
นายยังจะพูดอีกเหรอพี่เลิศโทรมาด่าผมไปยกหนึ่งอ่ะบอกว่าสินค้าเขาต้องการส่งออกไม่ค้าในประเทศไม่ต้องคิดไปหาเขาเลย เร็วๆหน่อย เฮ้ย โอ้ย เอ้ย อ่า ฮะ เฮ้ยมันเล่นฉันซะแล้ว อีไอ้ตำรวจเวรคิดว่าฉันโง่เหรอ อ้าวเฮ้ย โอ้ย โอ้ย เออ ถ้าถูกจับได้ตายแน่สู้ตาย เฮ้ย เฮ้ย ก็หาผิดก่อนละเฮ้ย
ไอ้ตำรวจอย่าขยับ
มีสัตว์ดุร้ายด้านในเลือดเย็นและโหดเหี้ยม
อย่าฆ่าผมอย่าฆ่าผม ผมมีประโยชน์อยู่นะครับผมไม่อยากของอาเลอร์พวกคุณใช้ผมได้นะอย่าฆ่าผมเลยอย่าฆ่าผม
นำทาง
ครับผมนำทางให้
ใช่เทเลอร์ ออกมาใช่เทเลอร์
อา อา
ใช่เทเลอร์
อาช่วยผมด้วย
เรามาเจรจาการค้ากับคุณ
อาครับ
ใช่เทเลอร์ เรียกใช่เทเลอร์ออกมา
อา อาครับช่วยผมด้วย อาครับผมไม่อยากตายอาครับ อาอาอาช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยช่วยผม
ไล่ออกไปให้หมด
คุณเลอร์
อาล่า
ผมรู้ว่าคุณมีความแค้นกับท่านจิน แต่คุณไม่มีความแค้นกับเงินนี่ ยาที่อยู่ในมือคุณเราจะซื้อในราคาสูง
เอออาล่า
<laughs> ยาพวกนายส่งไปออสเตรเลียได้ยาของฉันจะส่งไปบ้างไม่ได้เหรอ
สถานการณ์ที่กวางไห่เข้มงวดมาก มีแค่พวกเรา ที่ส่งไปได้ สินค้าในมือคุณ ส่งไปไม่ได้หรอก
ใช่ครับอาร่วมมือกันดีกว่านะร่วมมือกันดีกว่าขายให้เขาขายให้เขาเถอะทุกคนจะได้ทำเงินกันไง อาครับรวยไปด้วยกันไม่ดีกว่าเหรอ
ไปตายซะ
อ้อ
สวะยังแกไม่มีประโยชน์อยู่แล้วจับพวกมันไปเป็นอาหารหมาเอาให้หมากิน ครับ อ่ะให้ตายเถอะ
เอาเฮ้ย อะ เฮ้ย
ตาหงขึ้นรถ
เฮ้ย
เฮ้ย ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยเร็ว
ตามไป ตามไป ประตูถูกล็อก
เกิดอะไรขึ้น
พี่คอยถึงเวลาพี่แล้วล่ะ
บอกกี่รอบแล้วให้เรียกเทพทอ เยี่ย
อย่าขยับ หมอบลง
หยุดเดี๋ยวนี้นะ อย่าวิ่ง อย่าขยับทำตัวดีๆ
โอ้ยเฮ้ย อ้าวเฮ้ย โอ้โห thank you ขอบใจที่เหลือให้เฮ้ย
หยุดนะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
หยุดนะ
อ้า เฮ้ยนี่เฮ้ยโอ้ย
อย่าขยับ อย่าขยับทำตัวดีๆ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หยุดนะ
โอ้ยใครจะหยุดโต้หรือเปล่าเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
หยุดนะ
ไม่หยุดไว้เฮ้ย เฮ้ย ฉันจะชนแกให้ตาย เฮ้ย โอ้ย
พี่คอน
เฮ้ย
พี่คอน
เฮ้ย ฮะ อี โอ้ยฮะ
พี่คอน
เฮ้ยเฮ้ยอะอะไอ้ฮะฮะฮะ อะอะ อะ ไอ้
คอน คอน คอน
อาจารย์พี่คอนเป็นไงบ้าง ไอ้สารเลว ฉันจะฆ่าแก
หวังซิน หวังซิน อย่า
อาจารย์ผมขอทำผิดวินัยสักครั้งหนึ่ง